เออ นี่ลูก วันนี้แม่จะไปทำธุระในเมืองนะ ฝากสอนการบ้านภาษาอังกฤษน้องด้วย อีกละ ฮ่ายทำไมอะเวลาหนูสอนน้องมันไม่รู้เรื่องมันไม่ตั้งใจเลยอะ เออน่ายังไงมันก็น้องแก สอนสอนมันไปเถอะ โอเคแม่สอนก็ได้ ดีมาก งั้นแม่ไปก่อนนะ จ้า พี่สอนการบ้านภาษาอังกฤษหนูหน่อย เออเออแม่บอกไว้ละ ไหนเอามาดูซิอะ อ๋อ เป็นการอ่านออกเสียง ไม่น่าจะยาก ไหนลองอ่านคำนี้ให้ฟังหน่อยสิ ฟูตูเล่ฮะ ไม่ใช่ คำนี้มันอ่านว่า future หาย อ่ะ ไปโหลดแอปนี้มา แอป Lingodeer เป็นแอปฝึกภาษา มีให้เลือกหลายภาษามาก ใช้งานง่าย จะได้ไม่อ่านผิดแบบนี้อีกไงหาย อย่างนี้ก็ฝึกด้วยตัวเองได้แล้วอะดิ ไม่ต้องงอพี่แล้ว ทำอะไรอะ เอิม เปล่า ก็เห็นแกหาอะไรอยู่ ให้พี่ช่วยหาไหม ไม่เป็นไรพี่ หนูเจอแล้ว อ๋อ โอเค เกือบโดนจับได้ว่าขโมยเงินแม่แล้ว <laughs> แล้ววันนี้ไม่ได้ไปไหนหรอ อีกสักพักว่าจะไปข้างนอกอะไอไก่ชวนไปกินหมูกระทะ อ๋อ นี่ไอไก่ไลน์มาพอดีเลย เดี๋ยวหนูไปก่อนนะ เออเออรีบเชียวนะ ดูแลตัวเองกันดีๆด้วย แม่หาอะไรอะ แม่เอาเงินวางไว้ตรงนี้หนึ่งร้อยบาทไม่รู้หายไปไหน ว่าจะเอาไปซื้อถั่วเน่าสักหน่อยแกเห็นปะ ไม่เห็นนะ แล้วมันจะหายไปไหน ไทย แกเห็นเงินแม่ที่วางอยู่ตรงนี้ปะเอิม ไม่เห็นอะเอ๊ะ หรือว่าที่แกมาค้นตรงนี้แกขโมยเงินแม่หรอ เปล่า วันนี้แกต้องโดนไม้สักหน่อยแล้วแหละ ไม่ มานี่จะไปไหน แม่จำได้ไหมวันนี้วันอะไร ก็วันอาทิตย์นี่ ไม่ใช่ แล้ววันอะไร ก็วันนี้วันเกิดหนูไงจำไม่ได้สักปี เออน่าลืมนิดลืมหน่อยเอง แล้ว ปีนี้หนูจะได้ของขวัญอะไร จริงๆแล้วแม่ไม่ได้ลืมวันเกิดแกนะ แม่เตรียมของขวัญให้แกด้วย ถามจริง จริงสิ จะโกหกทำไม แล้วอยู่ไหนอะ เอาไว้ให้ตอนบ่ายสามก็แล้วกัน อ่ะอ่ะรอดูนะเนี่ย แม่บ่ายสามละ ไหนของขวัญหนูอะ เอ่ม วันนี้แม่ไม่ถูกหวยอะของขวัญปีนี้ยังไม่ได้นะลูก โอ้ยว่าละ ที่แท้ก็รอถูกหวยเหมือนทุกปีนี่เองฮ่า เออน่าปีหน้าได้แน่นอน ปีที่แล้วก็พูดแบบนี้ แม่ อะไร เอ่มคือว่าวันเสาร์เนี้ยเพื่อนหนูชวนไปเที่ยวกระบี่อะแล้วไงต่อ เอ่มไปเที่ยวอะมันก็ต้องมีค่าตั๋วค่ากินค่าที่พักค่าต่างๆ ใช่ไหมล่ะ หยุด เอาเท่าไหร่ <laughs> ห้าพันปื๊ดเยอะไปไหม นี่มันค่าใช้จ่ายของครอบครัวตั้งหนึ่งเดือนเลยนะโธ่แม่ นานๆทีอะโอ๊ย เออเอองั้นรอถามพ่อแกละกัน เยอะขนาดเนี้ยพ่อแกไม่ให้หรอก เออ พ่อมึง ลูกมันจะขอเงินไปเที่ยวกับเพื่อนห้าพันอะเยอะไปไหม อืม ก็เอาดิ ถือว่าไปเที่ยวพักผ่อนละกัน พ่อมึง เย่พอกันเลยทั้งพ่อทั้งลูก เน่วันนี้ไม่คิดจะทำมาหากินเลยใช่ไหม เล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวันเลย ทั้งวันตรงไหน นี่หนูเพิ่งจับโทรศัพท์เองนะ เหรอใช่ วันนี้ชาร์จแบตกี่รอบเราไม่ทราบ อย่าคิดว่าพี่ไม่เห็นนะ เอ่อโห เห็นครั้งเดียวเองทำเป็นพูด ไม่รู้แหละ วันนี้จะฟ้องแม่ โห พี่ไม่ใช่ความจริงเลยสักหน่อย ฟ้องไปเลย เออ โอ้ยอากาศข้างนอกมันช่างร้อนเหลือเกิน แม่ วันนี้น้องไม่ทำงานทำการอะไรเลยมัวแต่เล่นโทรศัพท์ทั้งวัน หืม เห็นทีแม่ต้องยึดโทรศัพท์แล้ว ไทย อะไรแม่ ได้ข่าวว่าเล่นโทรศัพท์เยอะเหรอ เปล่านะ หนูทำงานบ้านทั้งวันเลย นี่หนูก็กวาดบ้านอยู่เนี่ย พี่อย่าใส่ร้ายหนู ยังไง อะไร ก็วันก็เห็นอยู่ว่าน้องมาทำงานบ้านอยู่ แกนี่ไม่เข้าเรื่องเลย เออ นี่ลูกไปซื้อปลาร้าให้แม่หน่อยไปอืมแม่ให้ไปหนึ่งร้อยหนูไปด้วย ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวก็อยากได้นั่นได้นี่อีก แม่หนูอยากไปกับพี่ด้วยอ่ะ อืมอืมอ่ะอ่ะให้น้องมันไปด้วยหน่อย ก็ได้ก็ได้ ไปแล้วห้ามซนนะ จ้า นี่ รอพี่อยู่ตรงนี้นะ อย่าไปไหนละเดี๋ยวพี่ไปซื้อปลาร้าให้แม่แป๊บหนึ่ง อืมอืมปะกลับบ้านกัน พี่ท็อปหนูอยากได้ของเล่นอันนั้นน่ะ หนูยังไม่เคยเล่นเลย อ่ะ ไหนบอกว่าจะไม่อ้อนเอาอะไรไง อืมนะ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 เออเออเดี๋ยวพี่ไปกดเงินแป๊บ ไทย นี่แกไปซื้อของเล่นแพงๆแบบนี้มาได้ไงอ่ะ บอกว่าไม่ให้ซื้อก็อ้อนอยู่นั่นแหละ แม่ให้แกไปหนึ่งร้อยเอง แกเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อของแพงๆให้น้องแบบเนี้ย ก็น้องมันอยากได้ หนูก็เลยไปกดตังค์มาซื้อให้มันเนี่ยเฮ้ยแกนี่มันจริงๆเลย ตามใจกันไม่เข้าเรื่อง แม่วันนี้วันอะไร วันอะไรอ่ะ โห ก็วันเกิดหนูไง อ๋อ ขอให้อยู่ดีมีแหงนะลูกนะอืมแล้วไม่มีของขวัญอะไรเลยเหรอหึไม่มี เอาไอ้ปีหน้านะ อีกละ ไปถามพี่แกนู่นไป เผื่อพี่แกซื้อไว้ให้ อาจจะเป็นของเล่นที่แกอยากได้ก็ได้นะ เฮ้ย จริงอะไปดีกว่าอ้าวไอ้ลูกคนนี้ ไปเร็วมาเร็วจริงๆ พี่ท็อปวันนี้วันเกิดหนู พี่ได้เตรียมของขวัญอะไรให้ไหม อยากได้ของขวัญงั้นเหรอ อยากได้ดิ งั้นมาทบทวนความจำกันดีกว่าว่ายังจำได้ไหม ถ้าเกิดยังจำได้ พี่จะซื้อของขวัญให้หมดทุกอย่างเลย จริงหรือจริงสิ แน่นะ แน่สิ ไม่ยั่วนะ ไม่ยั่วสิ โอ้โหพี่จะได้ไหมของขวัญหนูอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะมามา งั้นประโยคแรกนะ你叫什么名字แปลว่าอะไร เออเอออ่ะ ตอบช้า หมดสิทธิ์ไม่มีของขวัญใดๆ โอ้ย เกือบได้เสียเงินแล้วไหมล่ะ นี่มีอะไรจะพูดไหม แล้วเมื่อวานแม่รู้ได้ไงว่าพี่ออกไปเที่ยวกับตุกกี้อ่ะ หนูเปล่าสักหน่อย แม่เขารู้เองอ่ะ เหรอ ถ้าแกไม่บอกแล้วใครจะบอกฮะ อาจจะเรียกพี่ใช้ให้ไปซื้อของแล้วก็ไม่เห็นพี่ก็ได้ แม่เป็นคนบอกพี่ว่าแกบอก <laughs> ถ้าต่อไปมีการบ้านไม่ต้องมาให้พี่สอนนะ เอาพี่โห พี่สอนการบ้านหนูหน่อยดิ มีข้อเดียวเอง ก็บอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาให้พี่สอน นะนะนะ มีข้อเดียวเอง เออเออเอามา อ่ะ อ่ะ มา ห้าคูณห้าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับยี่สิบห้าอ่ะ เสร็จละ เฮ้ยพี่เหมือนจะมีอีกข้อนะหน้าถัดไปอ่ะ โอ้ยแล้วไหนบอกว่าข้อเดียวล่ะ อ่ะ มามาข้อต่อไปสามคูณสามเท่ากับเท่าไหร่เก้าเก่งเก่งอ่ะ หมดละ เฮ้ยพี่เหมือนจะมีอีก หยุดพอเลยไม่สอนแล้ว เอาพี่โหเหลืออีกข้อเดียวเอง เธอว่าข้อนี้ตอบอะไรอะเราว่าตอบกอไก่อะเออใช่ใช่คิดเหมือนกันเลย <laughs> เออแก๊งเรามันปัง มึงเร็วๆข้อต่อไปแล้วเนี่ยตอบอะไร มึงไอเบสหรออะบีมหยุด หยุด
หมดเวลา
โหบีม พี่ท็อปหนูหิวข้าวว่ะเอ้า ก็ไปหาอะไรกินดิ ในครัวไม่มีอะไรเลย อ้าว แม่ไม่ได้ทำอะไรไว้เลยเหรอ ไม่อ่ะ แม่ออกไปช่วยป้าสมพรขนทุเรียนตั้งแต่เช้าแล้ว งั้นหาอะไรรองท้องไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอเคลียร์งานก่อนแป๊บนึง แล้วอยากกินอะไรล่ะ หนูอยากกินไข่เจียว โอเค ได้ได้ได้ เฮ้ยไทย พี่ว่าไม่ได้กินแล้วแหละไข่เจียวอะทำไมอ่ะพี่ ก็ไข่ที่แม่ซื้อมาเมื่อเช้านี้อ่ะแม่ต้มให้พ่อห่อไปกินที่ทำงานแล้ว อ้าว อะไรกันนะสองพี่น้องเนี่ย ก็น้องยังไม่ได้กินข้าวดิแม่บ่นหิวอยู่เนี่ย แม่ซื้อแจ่วปลาย่างมาพอดี อ่ะอ่ะไม่เอาว่ามันเผ็ด มันเผ็ดตรงไหนเนี่ยฮะ แม่ก็กินได้พี่แกก็กินได้ แต่หนูกินไม่ได้ไง เลือกกินมาก ถ้าเลือกกินขนาดนี้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกินมาละ เอาแม่อะไรเนี่ย พี่ท็อปไปส่งหนูที่บ้านเพื่อนหน่อยดิ ไปทำไมอ่ะ ไปทำการบ้านน่ะ พอดีวันนี้เพื่อนนัดกันไปทำการบ้านที่บ้านอึ่ง เอ่อ เดี๋ยวให้พี่ประชุมเสร็จก่อนได้ไหมล่ะ ได้ได้ ไทยพี่ประชุมเสร็จแล้ว ได้ได้พี่ เดี๋ยวหนูหยิบหนังสือแป๊บ ปะปะพี่จะได้รีบกลับมาทำงานต่อ นี่ จะไปไหนกันอะ ก็น้องมันให้หนูไปส่งที่บ้านอึ่งอะแม่ ไปทำไม ก็วันนี้หนูนัดทำการบ้านกันอะแค่ทำการบ้านถึงต้องนัดทำกันเลยเหรอ ใช่แม่มันยากมาก จะออกไปรวมตัวกันสุ่มสี่สุ่มห้าได้ยังไง ไม่กลัวโควิดไง โหแม่ ใส่แมสกันตลอด ไม่ต้องเลย ฉันรู้นะว่าแกหาเรื่องออกไปเที่ยวข้างนอกอะอยู่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวแม่สอนเอง โอ้ยแม่ จะออกไปหาเพื่อนหน่อยก็ไม่ได้ พี่ท็อปทำงานอยู่ปะทำไมอ่ะ ก็เมื่อกี้อะหนูเพิ่งได้การบ้านมาสอนหน่อยดิ พี่สอนแกหลายครั้งแล้วไปให้แม่สอนบ้าง โอ้ยไม่เอาว่าแม่ดุมาก พี่ไม่ดุเหรอ ไม่นะ <laughs> แบบนี้ไงถึงได้ใจ แล้วการบ้านอะไรล่ะ คณิตศาสตร์อะ อ่าอ่าเดี๋ยวให้พี่พักเที่ยงก่อน เดี๋ยวจะไปสอนนะ จ้ะ ไทยรีบเอาการบ้านมา พี่พักชั่วโมงเดียวนะ นี่จ้ะสี่ลบศูนย์คุณคุณนะ ก็บอลเมื่อคืนนี้ไง สงสัยครูดูบอลเยอะไปหน่อย เออ น่าจะเป็นเอามาก มาสี่ลบศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับศูนย์มังเงกนี่ <laughs> พี่สอนไม่เคยจะจำ ต่อไปต้องให้แม่สอนละ ไม่เอาพี่โห ข้อต่อไปเนี่ยให้แม่สอนนะ เพราะพี่สอนไปแกก็ไม่จำสักที พี่